เออเออไอ้นี่เอา ม้วนเลยม้วน
Sorry ass D J.
อยู่สวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเซียนว่าวพี่ตูน ตัวนี้เป็นว่าวจุฬากระจอกของพี่ตูนนะทุกคนเห็นพี่ตูนบอก ว่าวจุฬากระจอกสูตรอะไรพี่ตูนนี่
สูตรเอสซาบาลาเฮ
วัวสูตรเอสอะไร มาดูกันว่าจะขึ้นหรือเปล่าว่าวจุฬากระจอกตัวนี้ทำแบบกั้นของโรงชั้นเลยนะพี่ตูน
ใช่
ว้าวออกมาชั้นเดียวแต่ว่ากั้นเอาใหญ่
ก้านเหนา ก้านเหนาไป ไปตัดจากแอฟริกา
ลูกพี่เอาเชือกมา มาดูกันทุกคนว่าจุฬากั้นเอากระจอกของพี่ตูนเดี๋ยวมันจะผูกสายออกให้ มาดูว่าจะผางชึงไหมทุกคน ลูกพี่เอาไม้มาอันเลยไม้เทียมรู ผ่านเนี่ยโอเค
ติดดาดแบบกากๆไปเพราะมันเป็นก้านเหนา
โอเคแล้วทำไมมามัดตรงนี้ด้วยพี่ตูน
อะ
นี่คือเป็นสูตรของพี่ตูนเองนะเรามาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหมนะทุกคนพี่ตูนถ่ายเลยไหมนั้น
ใช่
โอเคมาลูกพี่
อ่าลืมกระต่าย
ฮะ
หยอกหยอก
ใจเย็นดิพี่ตูน อันนี้มึงอยากจะหาตรงกลางตรงไหนนี่พี่ตูน
ผมอย่าอย่าพลิกด้านหลังผมอาย
อะไรเราเฮ้ยด้านนี้นะที่เขาเล่นกัน นี่มึงเนี่ยกล่าวเองนะพี่ตูนนะ เพราะพี่ตูนไม่มัดสายอ่ะ
บังเอียดโผล่อันเพื่อน
เอา
เอาด้านนี้ขึ้นเลย
เอาแล้วขึ้นด้านนี้เลยแล้วไปขึ้นด้านโน้นผู้เรา
เออ เออ คิดว่าทำเหมือนภาคอีสานไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ภาคอีสานไม่ได้เลยของมองพี่ตูนเราไปถูกน้องมาเบอร์
นั่งไว้
มาดูกันนะว่า ว่าวจุฬากระจอกของพี่ตูนจะขึ้นปางชึงหรือเปล่ามาลุ้นกัน เดี๋ยวเมียโปกเชือกออกสักแปดสิบวันนะ พี่ตูนนะ
ใช่
เพราะว่าพี่ตูนยังไม่ได้พกเกี่ยวออกมาทีนะ พี่ตูน
หักแล้วมึงอย่าลมแรงหน่อย
ไม่แรงเดี๋ยวมึงเก็บบนกว้างของเงียกัน
ดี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 
เออเอามาแข่งกันเลยเนาะ
ใช่
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
มึงอย่าเดือก้านหนอเยอะหนัด
เอามาจากไหน
ก้อนใหญ่ๆเพ่
จริงเหรอพี่ตูนไปตัด
มัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาจากประเทศไหน
ไอ้ที่บางไอ้ที่เขาขายนั้นแพะมึงอย่าที่เขาเลี้ยงแพะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคจะแล้ว
มีเลย
เยอะหยาบด้านบนไปเอาเลย
อยู่ไหน
ลังเขาโลตรงหน้าเขามันเหมือนมันแม่นั่นเบือ
เอาไหน
เดินกันไปอีกเดียวหรอก
ใช่ใช่เดินไปหน้าเขาใช่ไหมไม่ใช่หลังเขา
มัน
เงียบขึ้นไปแล้วบนนั้น
เรามีเลยต้นใหญ่หนัด
มีมีมีต้นใหญ่ต้นใหญ่
เอาแต่เราเพื่ออะไร
ใช่พี่ตูนต้องตัดมาเปลือกบางรันมั้งไหม
ที่บ้านนูกะลุยไปเอาเลย
จัดไปบางรัน
หมดเลยไหม
ได้
เดี๋ยวเราจัดไว้ว่าวแข่งกับพงมาทั้งตัวเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปทำบ้านพี่ตูนน้องลังเกีย โอเคไหมพี่ตูน
อืมไม่ดีไม่ดี
เอา
เจ้าของไม่น่าด่าว่า ไอ้
<laughs>
คนยืนเจ้าของบ้านไม่น่าด่า
เจ้าของบ้านเด้อ พี่ตูนไม่ดีได้ไงพี่ตูนดีพี่ตูนนมก็ดีพี่ตูนเห็นไหม
โอ้ลมดีหยาบ
เห็นไหมทุกคน
เฮ้ยกัน เงี้ย
ก็โยยกันมึงมันต้องไม่ปล่อยเลย นี่เป็นสูตรนี่เอสเจริงนะทุกคนดูจากท้ายตรงนี้ไหม
มีเรื่องไหมเงี้ยไหมเงี้ยเงี้ยมันไหนมีอะไร
พี่ตูนได้แรงบันดาลใจ
กะลุยเลย
ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนนี่เลย
จากสมองตัวเอง
ว้าสุดยอด
คิดอะไรก็ทำขึ้นมาเลย
สุดยอดจริงๆพี่ตูน นี่เป็นศิษย์หลาย
เล่งไม้ตัดกันเต็มมัดกี่หรอ
พี่ตูนนี่เป็นศิษย์หลายสำนักไอ้นี่
ไม่อะเอ๊ะตรงนี้
ไม่ใช่นี่ตรงนี้บังเอียดโรดอ่ะป้ายบังเอียดนะ
รู้พ่อบังเอียดไปบ่อยนะ
ใช่
ตอนนี้บังเอียด
เดี๋ยวได้ซอยทำมาเลย
ใช่ใช่เราทำแล้ว
อ๋อ
ด้านหลังเหรอไม่ใช่ด้านหน้าด้านหน้าตอนเล็กๆพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราไม่เคยไป
ด้านหน้าเล็กๆเราต้องไปด้านหลัง
ไอ้เดี๋ยวเราไปถ้าถ้าคลิปแต่มีแต่จะโยนลงพิษลงไปในทำนะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มีคนนั่งว้า
ตกใจยิงนั่นเกือบช็อก
เดี๋ยวมึงจะได้สักคลิปแล้ว
เนี่ยมันเละไปนี่
อ๋อบางรันไม่เคยเลยเหรอ
ลั่นเละเละเวลาคนไทย
แล้วแล้วแล้ว
จะไม่รู้
แต่ว่าไม่รู้มันก็ตัดมันนะ ลั่นลั่นตั้งใจเละนะ แล้วลั่นวีรัวตัดมันนั่น
ว่ามันกี่มีอะไรบ้างไงเนาะ
พอวันนี้พอ นี่เลย
สัตว์เลย โดนแล้วบางรันโดนแล้วโอเค
ลั่นเดี๋ยวมาคลิปนั้นลั่นได้
ใช่
บังเอียดเชือกนี้ได้ไหมมันพาแข็งกัน
ได้เลยสุดยอดเลยมาทุกคนมาลองเลย
เรียกว่าอาจว่ามันทำว่านกพาแข็งหยาบ
โอเคไป
ที่ขึ้นอยู่ตรงนู้น
จริงเหรอ
เล่นอยู่ดีกว่าเจเจวาวเจฟอร์ดวะ
อ๋อจริงเหรออ๋อปะนั้นนี่เองป้าเก่งเหรอบนจากนี้ก็ได้พี่ตูน ตรงนี้
อืมดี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  บังเอียดอยากโบนอ่ะ
อะไรอ่ะ
ให้บังรันถ่ายได้ไหม
ได้
บังรันถ่ายให้ที
ทุกคนเดี๋ยวทุกคนตามเราว่าบังเอียดใส่เสื้ออะไรใส่เสื้อ ฮันวสตูนที่ครูบ่าวให้บังเอียดมาจะไปจิงเป้งกับคุณครับครูบ่าวจะไปจิงเป้งอะโต้ยไปบังตูน ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลยนี่เนาะไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรเลยนะ โยนปั๊บขึ้นเลยวันนี้
ลอกลาก ลอกลาก
เอาไปตูนไปบนเลยเห็นไหม
ผมว่าจะถ่ายกันเหรอ
เออ มันเตะตายด้วยใช่ไหมจัดไปมัน อ๋อนี่มึงเห็นไหมเอาอันนี้ขึ้นมาทีอ่ะ
ถ่ายตอนขึ้น
ทีเดียวขึ้นมาไปตัวนี้
ขึ้นดี
เดี๋ยวบางนั้นเดี๋ยวก็ถ่ายตอนถือเดี๋ยวเดี๋ยวไปถือให้เดี๋ยวครับ
ไปถ่ายตอนขึ้น
ถ่ายตอนขึ้นตอนขึ้น นี่คือว่าว สูตรซาบะเฮของพี่ตูน เออถูกแล้วไม่มีสองตัว
นิ้วกันนะ
ไม่มี
เอา
มันไปบ่อย พี่ตูนพร้อม
แค่อยากวางยาหรอก
บน โอ้ มุลาน ทีเดียวเลยมุลานเออ
ขึ้น
โอ้ยขึ้นดีมากเลย มุลานโน่
ฮะ
นู่น อะไรอ่ะ มึงว่าใครพี่ตูน มึงทำซูมอะไรนี่ว่าใครนี่เอาพวกนี้เปล่า
ว้าวอัดว่า
เอาใหม่เอาใหม่บนใหม่บนใหม่
ปีกมันพลิกไหม
อ่าปรับเรื่องปรับแต่ออกไปฝั่งนี้นี่เอ้ยเอ้ยปรับไปออกไปฝั่งนี้นิดนึง เดี๋ยวมาดูกันว่าแก้ไขรอบสองจะเป็นอย่างไร โอ้โหพวกนี้บนว่าเดี๋ยวเราบนกันทุกคนบนนกเราเดียวโอเค นักเองนักเองเลยเดี๋ยว อ่าแต่ว่าอันนี้เราบนเล่นก่อนนะทุกคน
เสียดาย
เดี๋ยวไปตูนพร้อมแล้วเร็วไปตูน ไปตูน ตายแล้วตายแล้วอย่าเยอะแรง
อันไหนเบิร์ดเลย
เดี๋ยวมันเฉียวพ้น
เนี่ยมันอย่างนี้ขนาดเท่าไหร่นี่
ใช่นั่นบ่อเล็กหนึ่งคูณสองแล้วบ่อใหญ่นู่นอันนู้น
แล้วขาดไหม
ขาดเลย ไปตูน ไหนป้าไปเลยตา มาทุกคน ขึ้นเลยครับนี่ตากล้องเราโบนให้ขึ้นเลยครับนี่ โบน มาไอ้ละไม้ตากล้อง
ไม่ร้อยกันเหรอ
คุณโรยต้องรู้เลยพาถึงเรานู่นมาเลยนี่ พอลมเราเอาลม ตากล้อง โอ้
โอ้ย
คุณดีพาเช็คดีตากล้อง นี่ โอ้โหทุกคนใครที่ไม่โอ้แตงนี่เราดู
โอ้ย
โอ้ยปลาเข็มมันมันต้องเลย มันหนมเยย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่ตูน
เฮ้ยมีได้ไหม
เดี๋ยวเราให้ถ่ายเลยโอ้ย ไม่แล้วน้องนี่พาเลยพี่ตูนเลยเอาต้องเลย
เฮ้ย
หล่อ
โอ้ปลาเข็มนอดตุ๊กแกะเลย
ไม่รู้
หัวพี่ตูนสุดเลยนะ
สุดตากระจอก
สุดกระจกโอ้ยจุฬาสุดกระจกทุกคนดู โอ้มังลัน มังลันถ่ายยืนที่ ตอนนี้ให้มังลันให้ถ่ายนะโอ้ให้ปลาเข็ง นั่น นี่ขนาดสายนี้นู่นนู่นเลยนู่นนู่น นู่น คุณหน่วยพี่ตูนเนาะ บอกแล้ว เหมือนว่ามันเข่งผิดนะพี่ตูนนะแต่โดนลมมันไม่รู้มันน่าเฉียวไม่
อ๋อ
พอโดนลมมันขึ้นดี
ได้ไหม
ให้ตุลา เอาให้ตุลาพอเลย
อ๋อพี่ตูนเราเออโอเคมันนั้นไม่แรงเลยอ่ะ
พอเนาะ
ต้องแรงมั่งเลยมั่งนั้น อ๋อพี่ตูนเราพี่ตูนขอเล่นมั่งนะว่า
หล่อ
ยังไงพี่ตูนภูมิใจไหมตอนนี้
ผมใจอยู่
แต่มันขี้พลิกอ่ะพี่ตูน
ใช่
ทำไมมันพลิกอ่ะ
ผมทำทำเล่นๆหรอมั้ง
โอ้ยแต่มันเล่นดีเจ้าของเขาใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
เอา
พี่ตูนความพลิกตำเบื่อ
ก็เรียบร้อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแค่นั้นก็ได้นะพี่ตูนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวมันจะไอ้นัว
เอาที่ฟันจะถือ
เอาที่ปันจะถือ
รางวัลพลิกนะ
ถ้ามันพลิกทำไมลูก
พลิกก็ต้องกินน้ำ
พี่ฟันทำท่าดึงแรงๆหน่อย เฮือ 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 เฮือเอาเอาเร็วเอาเร็วพอพาแล้วพอพาแล้วพี่ตูน พลิกไหมพี่ตูน มันเพื่ออาการเป็นอย่างไร
ไม่ลมแล้ว
ลมไม่ดีเหรอ
ใช่
เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย โดนไหม อ๋อ
ตรงดี
โดนไหมอ๋อ ลมดีพี่ตูน
เดี๋ยวเราจะขึ้นอยู่
โอ้นุ่งของเขาก็ดีนุ่ง
อ๋อพัดแล้ว
อ๋อไปเร็วพี่ตูนโดนไหมอ๋อที่ปานม้วน
ฮะ
ม้วนม้วน
อะไร พอแข็งไหมทุกคน
พอเก่งไหมเออเออไอ้นี่เออ ม้วนเลยม้วน
ไอ้เชือกเลยวะ เด้พี่ฟันต้องหมุนไว้ก่อนดิ
ลั่นนู้ พอเก่งเลยลั่นนี่
นี่หมุนก่อนนี่
รอเชือกตึงเลย
เอาหมุนหมุน
อ๋อจะอยากต้องเหรออ๋อไอ้จะได้จะหมุนดูดิปัน
ไม่ไม่ไม่ แข็งไหม
แข็งไหม ไม่แข็งเหรอเอ้ยชิวแล้วโห
ผ่านแล้ว
เป็นไง เป็นไง
ผ่าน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 
โอ้ มาดูวะ
กดก่อนดาวบางอย่าง
ฮะ
กดดู
กดเลยพี่ตูนกดเลย บนว่านักหวาน้องพี่ตูนเนาะ
แข็ง
ไม่ดังเองเลยเนาะ
แข็งจริงไงนี่ไม่ได้โกหก
จริงเหรอ
แลกแขนตรงนี้
โอ้ยโอ้ยตึงกันนั่นบ้าไปแล้วงั้นเนาะ โอ้ยตึงมือมันนั่นเออนี่ต้องเลยรอ แข่งมาไม่ไปบ้างนั่นหรอ
จะพอเล่นอยู่
ไอ้
เราเงียบ
เอาให้มันลันก่อนให้มันลันก่อนให้มันลันก่อนท้ายมันลันท้ายมันลันเอาแต่ดับมันลัน
ไม่เปรี้ยว
พี่ตูนใส่กางเกงไหมไหม
นูเทงมันเลยดู
ฮะ
ใส่ใส่
ใส่เหรอ
มันอยู่ที่เจ๊ออกไหมวะ
เออจักสอนน้องไม่ดีนี่
ดูทุกคน โอ้โหโอ้โห ถึงมือไหมนะตาเลยนะ พี่ตูนมาถึงมือไหมตอนนี้
ผมว่าอีทำอีกสักห้าหกลำก่อน
ถึงมือไหมครับตอนนี้
จริง
จริงไหมล่ะ
จริง
มังลันมังเห็นว่าพลิก
ถ้ามันไม่พลิกก่อนนะเนาะ
มังเห็นว่าพลิกเอาเดี๋ยวเอาได้ มังลันเอาพลิกไหม
อ่าลงมาแล้ว
มังเห็นว่าพลิกกันเดี๋ยว มาดูกันว่าถึงมือไหมทุกคน
อยากดึงนี่บางอย่าง
เอา
ฮะเอาให้ให้พี่ตูนจัดการเลยถ้าพังก็ไม่พูดพังแต่พี่ตูนคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถึงมือไหมทุกคนมาดูนะ อ๋อ
ลงไปนู่นเลยเนี่ยลงไปนู่นเลย
อันแหละอันแหละก็มึงชอบ อุ้ยพี่ตูนพาวัวเลยอ่ะอุ้ย พาเก่งได้พี่ตูน ว่าแล้ว สรุปเป็นไงพี่ตูน
ไม่พลิกแต่เอาหัวลง
ถึงมือไหมตอนนี้
มือเนี่ย
ถึงมือจัดไปยิงเป้ง ว่าวเลยนะ
ว้าวสุดกระจอก
ว่าวจุฬาจุฬากระจอกเอามาพี่ตูนเดินยืนถือว่าวหน่อยดิ
เอาไปไหนเนี่ย
ย้ายแล้ว เอายืนถือว่าวดีๆว่าวจุฬานี่ฟันเลยก่อน ว่าวจุฬาสุดกระจอกของพี่ตูนขึ้นรอยไหมไปดูกันเลย สรุปว่าขึ้นรอยไหมพี่ตูน
ขึ้นร้อยขึ้นร้อยเยี่ยมเยี่ยม
ขึ้นรอยความก็แล้วก็เจได้ไปกี่เบือจะไปเจเป้งอัตโต